ขอโทษให้รอนานครับผม
ครับ
ครับอ่ะไปเลยจ้าวันนี้เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมแฟนคลับเยอะเต็มฮอล
ตื่นเต้นที่สุดในโลกครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้นมาก
ค่ะคิดไหมว่าแฟนคลับจะแบบโอ้โหแน่นอะ
เราเยอะขนาดนี้
เออ ต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยคิดไหมว่าจะแบบเยอะขนาดนี้ในการตอบรับ
ไม่จริงๆไม่ได้คิดว่าทุกคนจะมาหากันเยอะขนาดนี้ครับ แต่ว่าพอเห็นว่าทุกคนมาแบบมากันเยอะมากๆก็ดีใจมากๆเลยครับแบบ
ใช่
ซาบซึ้งมากๆเพราะว่าเป็นแบบครั้งสุดท้ายแล้วที่เราจะได้มาดู
ๆซาบซึ้งมาก
EP ดูนิ่งเฮียพร้อมกัน
ใช่ครับผมเหมือนเป็นแบบว่าเหมือนวันนี้เราก็แบบมาส่งลาซีรีส์เรื่องนี้ของพวกเราไปด้วยกันครับ
ใช่ตั้งแต่แบบจุดเริ่มต้นมาถึงจุดเริ่มต้นอีกรอบหนึ่งจริงๆ งงไหม
เสียงเหมือนเศร้า
ใช่มันเรารู้สึกเหมือนแบบเหมือนส่งเราเล่นตัวละครนิยายมาใช่ไหมก็เหมือนส่งนี่ตัวละครนิยายกลับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของพวกเราเหมือนกันในการดำเนินชีวิตเหมือนกันเนาะ
อย่างบัตรก็ขายหมดเลยเกลี้ยงเลยหลายๆคนก็ยังไม่มีบัตรแต่ก็มายืนรอเราข้างหน้างาน
อันนี้ก็ผมก็
อยากให้เข้ามาทุกคนเลยเนาะ
ใช่ จริงๆ
ใช่ถ้าไม่มีโควิด <laughs> ก็น่าจะได้แบบว่าอีกครึ่งหนึ่งเลย
ใช่ครับ
แต่เราปล่อยแบบสตรีมมิ่งครับผมมีแบบออนไลน์ก็สามารถอุดหนุนได้อยู่ครับ
ครับ
กับวันนี้ค่ะกับการเตรียมพร้อมที่เราจะมาดูตอนพิเศษตอนจบของวันนี้เป็นเตรียมพร้อมเป็นยังไงบ้างคะ
เตรียมพร้อมยังไงบ้างครับยิม
ก็มีเตรียมโชว์ครับแล้วเตรียมโชว์ แล้วก็เตรียมสิ่งที่จะส่งท้ายให้กับมอบกับทุกคนในวันนี้ครับ
อืม
เออ
ก็เป็นการแบบสร้างความทรงจำดีๆกับแฟนคลับทุกคนครับผมก็อยากให้ทุกคนมีความสุขครับก็พวกเราก็ตั้งใจแบบซ้อมโชว์กันมากๆครับผม
ใช่ครับ
spoil สักนิดนึงได้ไหมคะว่าวันนี้จะมีฉากอะไรที่มันดูแบบว้าวอีกไหม
ก็จริงๆตั้งแต่เริ่ม
ว้าวหมดตั้งแต่เริ่มจนจบเลยครับผม แต่ซีนจบก็จะว้าวมากที่สุดครับ
เอ้ยใช่ครับ
คือจริงๆมันน่าตื่นเต้นอ่ะ คือรอฉากที่หลังจากจบ EP 11อะครับ เริ่มต้น EP 12 ก็จะเป็นอะไรที่เข้มข้นดูเดือด แล้วก็ได้เห็นมุมใหม่ๆ ที่แบบอย่างตอนที่ผมถ่ายทำอยู่ในซีนที่กำลังจะถึงเนี่ยครับ ก็ทำให้ผมรู้สึกเลยว่าเอ้ยเพื่อนผมนี่การแสดงแบบยกไปอีกระดับหนึ่งแล้ว อยาก
อวยกันเองดีแล้วครับ
อยากจริงๆครับ อยากดูมากตื่นเต้นมากครับ
อยากดูเหมือนกัน
ใช่
ครับอยากดูด้วยครับ
แต่ละคนเริ่มรู้สึก
ครับ
keep character หรือว่าบทในละครแล้วกับชีวิตจริงบ้างไหม
มีบ้างครับผมมีบ้างครับผม
ใช่
มีบ้างเหมือนกันครับ แต่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวก็ตัวผมกับหนูเกื้อไอเกื้อก็มีความใกล้เคียงกันอยู่แล้วเหมือนกันครับ
ใช่ส่วนของผมก็เหมือนกันครับผมตัวคนเดียวกับนัทก็มีความคล้ายกันอยู่ครับ ก็เลยจะมีแบบติด character คนเดียวมาบ้างนะครับ
ครับ
อย่างเช่นอะไรที่เรารู้สึกมากที่สุดว่าแบบเอ้ยพอเราเล่นเป็นคนเดียวแล้วแบบเอามาใช้กับตัวเรา
ถ้าเยอะที่สุดน่าจะเป็นแบบ เคยบอกว่าแบบเหมือนพูดคนเดียวครับแล้วก็ <laughs> หนูเกลือก็น่าจะเป็นด้วย
พูดคนเดียวเหมือนกัน
นิวน่าจะเป็น แล้วก็
เล่นแล้วรู้สึกว่าพูดคนเดียวบ่อยมากเลยครับ
อย่างเมื่อก่อนจะเป็นคิดในใจ แต่เดี๋ยวนี้คือจะพูดออกมาเลยครับ แล้วก็แบบว่าเออ เดี๋ยวนี้เราก็พูดคนเดียวเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
แบบนั้นไปครับ
แล้วอย่างคนอื่นๆคะมีไหมอย่างพี่ซีเองมีไหมคะเป็นเปย์แบบนี้ในชีวิตจริงก็เปย์ไหมคะ
อุ้ย
เฮียเฮียเหรียญรวยกว่าผมเยอะ
ในชีวิต
เยอะมากเลยครับ แต่ในชีวิตจริงก็เปย์อยู่ครับผมเปย์จนเขาบอกว่า
ด้วยครับ
ขอโอนขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยบอกไม่เป็นไร ล่าสุด favorite เรียบร้อย
ใช่
บอกว่าเวลาเหมือนโอนเงินเข้าไปปุ๊บ favorite เฮียโอนให้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย favorite เลขบัญชีเรียบร้อย
จะได้ไม่ต้องขอเลขบัญชีเฮียบ่อยๆครับก็ตั้งไว้เลยจะได้
บอกไม่ต้อง
โอนให้ไปเลยครับเพราะเฮียจะชอบบอกว่าไม่ต้องโอนเฮียชอบเรียนตลอดเลยครับ
เราทำงานเราเลี้ยงเฮียก่อน
มาฟังที่สองคนนี้บ้างอ่ะสองคนนี้บ้างค่ะ
ครับ
ได้กับอยู่เหรอ มีไหมคะ
มีครับผม มีแค่ความช้าๆของตัวเองหรือว่าความ บ้องบ้องๆหรือว่าแบบ ใช่ช้าๆหรือว่าไม่ค่อยทันเท่าไหร่
อันนั้นคือเล่นเป็นตัวเองหรือเปล่า
เดี๋ยวนะคือเมื่อก่อนเราทันใช่ไหม
เปล่า
ก็ไม่ทัน เมื่อก่อนก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ ค่อนข้างเหมือน character ครึ่งหนึ่งเลยครับ
แต่จะ
ครับผมแล้วก็ของผมก็น่าจะเป็นจริง ๆ ตัวผมกับตัวบทของเหนือจะมีแบบ character คล้ายๆกันครับผมก็ จะที่ติด character มาก็น่าจะเป็นแบบพวกสายตาอะไรพวกนี้ครับก็ ใช้สายตาแบบเป็นนิดนึงครับผม
ใช้สายตาได้เก่ง
ยังไงอะ
เขาเรียกว่าสายตาพิชฆาตครับ
สายตาเจ้าเล่ห์ครับผม
อ๋อ คือไม่ได้เป็นอยู่แล้วเพิ่งมาเป็นเหรอ
ก็แบบใช้เก่งขึ้นครับผม
อ๋อ จริงๆก็คือเป็นอยู่แล้ว
เก่งขึ้น
ถ้าบอกว่าใช้ เก่งขึ้น แปลว่ามีโอกาสได้ใช้บ่อยเหรอคะ
ช่วงนี้ก็บ่อยครับ
ก็ใช้บ่อยอยู่นะ
ใช้กับคนข้างๆ
ไหนๆก็ใช้เลยแล้วกันไหนขอดูหน่อย3 วิ3 วิหนึ่งสอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรนิวอะไรนิวอะไร
ไม่จริงๆเมื่อกี้ตอนนั่งดูแอบจิ้นคู่นี้อยู่นะ
เดี๋ยวนะฝั่งนู้นเขาก็ดูเหมือนไม่ยอมนะคะพี่แม่ค่ะ
อ๋อยอมครับยอมครับ สายตาคนละแบบครับวันนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ เพชรฆาตใช่ไหมอันนี้สายตาอ่อนโยน
สายตาอ่อนโยน
ครับสายตามันหลอก
ปกติเป็นคนอ่อนโยนเหรอ
อ่อนโยนครับ อ่อนโยนต่อนัดแต่ไม่อ่อนโยนต่อคนอื่น
น่ารัก
อยากจะล้มไหม
ดูเหมือนแบบค่อนข้างมีความผูกพันกับตัวละครที่
ครับใช่
ตัวเอง
มากๆครับผม อย่างที่บอกว่าทุกคนแบบเรื่องนี้เรารู้สึกว่าทุกคนใส่สุดแม็กมากๆทีมเบื้องหลังเบื้องหน้าเองอะไรเงี้ยรู้สึกแบบใส่เต็มมาก แล้วก็ยอมสละเวลาทุกอย่างในการทำซีรีส์เรื่องนี้หรือการฝึกฝนมากๆครับ
ใช่
เราเห็นตรง
จากวันแรกพอมาถึงวันเนี้ยที่แบบมันจะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
มาก
เออถ้าให้พูดถึงตัวละครที่เราอยากบอกอะไรเขาคะ
โอ้ยยาวเป็นชั่วโมงเลยนะ
นิวอยากบอกอะไรกับหนูเกื้อคะ
เนี่ยบอกว่า รักหนูเกื้อกับไอ้เกื้อมากๆเลยครับ เพราะว่าเดินทางมาด้วยกันก็นานมากเป็นปีแล้วครับ แล้วก็อยากขอบคุณที่เดินทางมาด้วยกัน ตลอดเลย แบบบางทีเวลาเล่นซีนอย่างเงี้ยครับพี่ก้าจะชอบให้เรียกตัวละครออกมาคุยด้วย ผมก็รู้สึกว่าพวกเขาอะเหมือนมีตัวตนขึ้นมาแล้วจริง ๆ ก็พวกเขาก็จะอยู่ถึงแม้ว่าซีรีส์จะจบไปแล้ว ก็อยากบอกว่าหนูเกื้อกับไอ้เกื้อก็จะอยู่ในใจผมตลอดไปครับ รักมากๆเลย
อ่ะ ใครตอบ
ใครมีใครอยากบอกอีกไหมคะ
ก็อยากขอบคุณครับ อยากขอบคุณ ตัวละครฮะอยากขอบคุณซีรีส์เรื่องนี้ครับที่ทำให้ เหมือนเราเติบโตขึ้นครับ ก็อยากขอบคุณครับ ถ้าอยากจะบอกอะไรมากที่สุดก็อยากจะขอบคุณครับ แล้วก็บอกรัก
อย่างยอดวิวที่ผ่านมาทั้งหมดเนาะตอนนี้มันก้าวไป200
ครับ
ล้านกว่าวิวแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
เกินความคาดหมาย
ใช่
มากๆครับ
หมายมากๆ
ใช่ครับ
รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเรา คนทำผลงานชิ้นหนึ่งเนาะ คือตัวนักแสดงเองกับ production เองก็รู้สึกดีใจมากๆอยู่แล้วที่ทุกคนแบบติดตามแล้วก็ชื่นชอบในซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ยอดวิวขนาดนี้ก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็ ดีใจมากๆที่แบบ support พวกเราแบบจริงๆอ่ะเรารับรู้ได้รับรู้สึกได้ณจุดนั้นจริงๆแล้วเรารู้สึกแบบปลื้มปริ่มมากๆมันแบบตื้นตันใจมากๆครับผม
เคยคิดไหมคะว่ามันจะมาถึงแตะถึงขนาด
อืม
คือ12 EP 2
ไม่เคย
ไม่เคยคิดเลยครับ ตอนแรกยังกลัวด้วยซ้ำเขาว่าทุกคนจะโอเคกับการแสดงของพวกเราไหม ยังแบบกังวลมากๆเลยครับ แต่พอมาวันนี้ได้เห็น feedback ต่างๆ แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ
มีใครถึงขั้นบนอะไรไว้ไหมคะ
บนยก
เพราะมีแฟนคลับบนนะ
บนยกซีรีส์เลยครับพวกผม
บนว่ายังไงบ้าง
เสร็จนี่น่าจะไปแก้บนกันทุกคน
ใช่ใช่
บนอะไรบนทำอะไรไว้
พี่ออฟพาไปครับพี่ออฟพาไปทำเป็นพิธีเลยไปเชียงใหม่ แล้วก็มีที่กรุงเทพนะครับผมก็ทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานจริงๆแบบ ไม่มีเรื่องอื่นเลยนอกจาก Cutie Pie
ครับผม
ใช่ตอนนั้นก็ตั้งใจแบบไปทำมาก
ถ้าเห็น story พวกผมอยู่เชียงใหม่ก็นั่นแหละครับ แก้บน
ไปบนว่าอะไรอ่ะ
อะไรนะครับ
ๆเฮ้ยต้องเรียกพี่ออฟมาคุยแล้วแหละ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็
เราไม่ได้บอกกันนะครับว่าบนว่าอะไร
เรื่อง Cutie Pie
ใช่ครับ แต่ก็บนเกี่ยวกับซีรีส์พวกนี้
ใช่เหมือนแบบขอให้ซีรีส์เราปังๆ มีคนดูเยอะๆ อะไร feel นั้นครับ
ขอพรครับ
หลังจากวันนี้แล้วเห็นว่าจะมีอะไรพิเศษอีกไหมคะ มีตอนพิเศษไหม
หลังจากนี้
มีทวิต หยอดไว้นิดนึง
ตอนพิเศษ
แล้วคนที่นะ
ตอนพิเศษมีแหละครับ
นี่แหละครับ
ใช่ครับ
ถ้าทุกคนอยู่ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
แล้วมันจะพิเศษแค่ไหนคะ
พิเศษพิเศษแบบ ยิ่งกว่า EP 1 กับ EP 2 เลยครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยว spoil แล้วเดี๋ยวเฮียตอบแล้วเฮีย spoil นะ
คือ EP พิเศษนี้คือเราตั้งใจที่จะทำมาเพื่อขอบคุณแฟนๆหรือ
ใช่ครับ
เพื่อ
มันน่าจะเป็นขอบคุณแฟนๆครับ
ขอบคุณแฟนๆแล้วก็อยากเล่าถึงชีวิตหลังจากนี้ด้วยแหละ
ใช่ครับ
ตัวละครว่ามันเป็นยังไงครับผม
ใช่ครับ อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าหลังจากที่หนูเกื้อกับเฮียเหลียนแต่งงานกันไปแล้ว ชีวิตจะเป็นยังไง
อ้าว
อ้าว
อันนี้
ไอ้ เดี๋ยวก่อน
อ๋อหลุดหลุดหลุด
เรื่องเราแต่งงานกันแล้วใช่ไหมใช่หรอ
ยังไม่แต่งครับยังไม่แต่ง ยังไม่แต่งครับ
อันนั้น
เออหนีลงได้ไหมอ่ะ
ไม่มีใครเกี่ยวเลยนะไม่มีใครเกี่ยวเลย
หลุดเลย
งานเยอะ
คนโป๊เหนือตาแล้ว
ไม่มีอะไรครับเรื่อง
ไม่มีอะไรครับ
ตัดออกให้หน่อยครับ
เป็นสาเหตุมาจากการตั้งใจทำการบ้านมาเกินไป
คุกคลี
มันก็เลยแบบอยู่ในหัวตลอดเวลา
คิดว่าอะไรอาจจะเกิดขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีจริง
แพ้ไปก่อน
อาจจะหักล้างก็ได้อาจจะไม่ใช่
ๆใช่ใช่ครับใช่ครับ
อยาก
แต่ไม่ทันแล้ว
พอแค่ฟัง
อยากบอกอะไร
คุยกัน
แฟนๆที่เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่วันแรกจนมาถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ย มันมาไกลเหมือนกันเนาะ
จริง ๆ ทุกคนน่าจะเป็นคำเดียวกันก็
รู้สึกเดียวกัน
รักครับผม รักมากๆ ใช่ขอบคุณที่ support ทุกอย่างใช่ทุกอย่างเลยอาหารการกินการปั่นเทรนทำให้ พี่ๆรู้จักพวกเรามากขึ้น ลูกค้ารู้จักพวกเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นการสละเวลาที่วิเศษมากๆ โดยที่เขาแบบไม่ได้อะไรตอบแทนนอกจากเห็นเรามีความสุขแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความสุขและรอยยิ้มให้กันและกัน
ครับ
เราก็จะตอบแทนตรงนั้นให้ดีที่สุด
ใช่ครับเพราะว่าพวกเราก็แบบรู้สึกได้ถึงแบบความรักที่แบบทุกคนมอบให้เราจริงๆครับผมเราก็อยากจะมอบความรักแล้วก็มอบความสุขให้กับทุกคนเหมือนกันครับ
วันนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบมีความสุข happy ไปกับพวกเราแล้วก็ตัวละครนะครับผม
แต่จริงๆแล้วเห็นทุกคนก็มีเพลงของแต่ละคู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
อยากฝากเพลงให้กับแฟนๆไหม
ครับ
ครับผมจริงๆ ผมไปนั่งนับ playlist มีประมาณ9-10 เพลงครับใช่วันนี้ก็จะมี เพลงพิเศษนะครับผมก็น่าจะรู้แล้วว่าจะเป็นเพลงประเภทไหน ครับผมแล้วก็ฝากเพลง Away You ด้วยครับ
ครับผมส่วนผมก็ขอฝากMV เพลงคนเดียวด้วยครับผมเพิ่งปล่อยไปครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยครับมีคนเดียว challenge นะครับผมก็ใครที่อยากเต้นท่าน่ารักน่ารักก็มาลองทำคนเดียว challenge กันดูได้ครับ
ครับ
ครับผมส่วนผมก็จะมีเพลงเป็นไปได้ไหมเธอนะครับเพิ่งปล่อย MV ไปเมื่อวานนะครับ ก็อยากฝากทุกคนด้วยนะครับผม
แต่คือ
เยอะมาก
โป๊ไปลูกอย่าโป๊ะ
โอเค
โจผมก็อุ้ยเพลงเยอะมากเลยครับ
คือเป็นศิลปินคนหนึ่งไปแล้ว
ก็ ถ้าจะเปิดอัลบั้มเป็นอัลบั้มเพลงซีรีส์แล้วนะครับ แล้วเพลงไอ้คนน่ารัก How You Feel ว่าฉันเป็นของเธอ แล้วก็จะรักฉันอยู่ไหมที่ยังไม่ได้ปล่อยเป็น MV ออกมาครับ แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะมีอีกครับ
อ่ะนุนิวคะวันนี้ วันEP สุดท้าย อยากจะได้สักกี่ล้านคะทวิตเตอร์
อืม
อันดับหนึ่ง
จริงๆโอ้ย
ติดเทรนโลก
จริงๆก็ไม่กล้า
กดดันไหมอ่ะเพราะมันเป็นเทรนโลกเทรนอันดับหนึ่งเทรนโลกมาแบบติดติดกันอ่ะ
ก็จริง ๆ ถ้าได้ก็จะดีใจมากๆเลยครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ จริง ๆ วันนี้แค่ทุกคนมาแบบมาหาพวกเรามาเสพ moment ด้วยกันมาร่วมแบบดูด้วยกันอย่างเงี้ยก็มีความสุขมากๆแล้วครับ
แต่อย่าลืมปั่นเทรนนะครับ
แต่ก็อยากให้เทรนขึ้นนะครับ
อยากให้เทรนขึ้นอยู่นะครับ
โอเค
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่มีใครโป๊เลยนะ
ยังไม่แต่งงานยังไม่แต่งงานครับยังไม่แต่งงานนะ
ไม่ใช่อะไรชอบหันมาแล้วแบบ
อันนี้สดนะ
ไป